สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งานตัว Function Xlookup นะ ถ้าใครที่ใช้งานตัว Function VLOOKUP เป็นอยู่แล้ว ลักษณะจะคล้ายๆกันแต่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ ตัวของ Xlookup ตัวนี้จะมีการแบบใช้งานที่ที่ง่ายมากกว่านะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเลือกคลุมนะคะในช่วงข้อมูลของเราทั้งหมด แต่เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าเราต้องการเอาข้อมูลในคอลัมน์ไหนส่วนไหนไปแสดงนั่นเองอ่ะวิธีการทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นฐานข้อมูลที่เราสมมุติขึ้นมานะคือเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นการจ่ายค่าจ้างแบบนี้เลยนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว pay slip ที่เราต้องการที่จะดึงข้อมูลจากตารางตรงนี้ลงมา วิธีการก็คือเราจะใช้สูตร Xlookup ในการดึงนะ โดยจะ reference จากช่องนี้นะคะ ช่องรหัสพนักงานอ่ะหนิงใส่ไฮไลท์เบาๆไว้นะเดี๋ยวใส่สีแบบไฮไลท์เบาๆไว้ที่ช่องรหัสพนักงานให้ให้มองเห็นความแตกต่างนะอ่ะเราจะ reference จากตรงนี้ที่เป็นช่องรหัสพนักงาน วิธีการคือเราจะเขียนเพื่อดึงชื่อตำแหน่งนะคะ แล้วก็ดึงเอาข้อมูลพวกนี้ลงมา ซึ่งวิธีการเขียนจะต้องเขียนทีละช่องนะอ่ะเริ่มต้นจากชื่อก่อนวิธีการก็คือใส่เท่ากับ x lookup แบบนี้เลย เขาจะถามหา lookup value lookup value คือค่าที่เราต้องการที่จะเอาไป reference ระหว่างตัวเนี่ยตัว report ที่เราต้องการดึงกับฐาน database เราก็จะบอกว่า lookup value ของเราอยู่ในเซลล์นี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นใส่คอมมาไป เขาจะถามหา lookup array คือส่วนที่เราต้องการที่จะ reference กัน นั่นก็คือรหัสพนักงาน ถูกไหมเพราะตรงนี้ของเรามันคือรหัสพนักงาน จากนั้นใส่คอมมาค่ะ เขาจะถามหา return array นั่นคือค่าในช่องที่เราต้องการ เราบอกว่าเราต้องการให้ return array ที่คอลัมน์นี้นะคะ คอลัมน์ชื่อ เราก็คลุมแบบนี้เลย เห็นไหม มันจะต่างกันกับ VLOOKUP ตรงที่เราต้องมานับดูนะคะว่ามันอยู่ที่คอลัมน์ที่เท่าไหร่แล้วให้ไปแสดง ถูกไหมคะ อ่ะ โอเค พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ปิดวงเล็บ enter ไปเลย ไหมอ่ะ ลองดูนะคะ ลองดู ปุ๊บ นี่ เห็นไหม ได้แล้ว พอได้แบบนี้แล้วเราสามารถใช้วิธีการง่ายๆ ก็คือการ Copy สูตรมาวาง แล้วเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนช่องที่เราต้องการให้เอาผลมาแสดงได้เลย วิธีการก่อนที่เราจะ Copy สูตรให้เราทำการล็อก ล็อกช่วงที่เป็นข้อมูลที่ต้องการ reference ก็คือช่วงนี้นะ นี่ ก็คือช่องนี้ของเรา และช่องรหัสพนักงานในฐาน Database คือช่วงนี้ พอล็อกไผ่เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา Copy สูตรเลย แล้วก็ไม่วางนะ เราต้องการที่จะเอาสูตรนี้ดึงข้อมูลตรงไหนบ้างให้เอาไปวาง จากนั้นคลิกขวา วางที่ฟังก์ชันแบบนี้ได้เลยค่ะ ปุ๊บ ตอนนี้ข้อมูลมันจะยังสเปะสปะอยู่ เราต้องไปเริ่มเช็คทีละอันนะคะ ตรงนี้มันคือตำแหน่งนะคะ คลิกเข้าไปดู นี่ เราต้องการที่จะให้มันเอาตำแหน่งมาแสดง เราก็ทำการเลือกคลุมตรงนี้ แล้วก็ไปคลุมใหม่ นี่คือข้อมูลที่ต้องการแสดง Enter ไป ได้แล้ว เงินเดือนนะคะ เลือกลบตรงนี้ออกซะ แล้วก็ไปคลุมช่วงข้อมูลของเราคือเงินเดือนแบบนี้ ตำแหน่งเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นค่าตำแหน่ง อ่ะ ลบอันนี้ออกซะ ไปคลุมเอาช่วงที่เป็นค่าตำแหน่ง ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็ไปคลุมเอาที่เป็นค่าคอมมิชชั่นแบบนี้มาเลย หมดแล้วนะคะ ฝั่งเงินได้ อ่ะ มาดูฝั่งเงินหักนะคะ อันนี้ประกันสังคม เราก็ไปเลือกเอาแบบนี้เลย สามารถที่จะแก้ไขได้หมดเลยนะคะ ว่าเราต้องการที่จะเอาตรงไหนมาแสดง เราก็ดูเอานะคะ ว่าหัวข้อที่เราต้องการเอามาแสดงคือตรงไหน สมมุติเป็นแบบนี้ นี่เรียบร้อยละ ได้ครบถ้วนแล้ว แบบนี้นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บ นี่เห็นไหมคะ ข้อมูลมันก็จะวิ่งตาม เห็นไหม ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลย อันนี้คือวิธีการในการใช้งานตัว Xlookup นะ ถ้าใครเคยใช้ VLOOKUP หรือใช้ Index บวก Match มาแล้วนะคะ จะพอเข้าใจเงื่อนไขหรือวิธีการได้ง่ายขึ้นนะ เพียงแค่ว่าการใช้ Xlookup จะดีกว่าตรงที่ เวลาที่มีฐานข้อมูลเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกคลุมช่วงฐานข้อมูลทั้งหมด เลือกเฉพาะตัวที่จะใช้ในการ reference กัน จากนั้นก็ไปเลือกตัวที่เราต้องการที่จะดึงมาใช้งานได้เลยนะ อันนี้คือวิธีการในการใช้งานตัว Xlookup นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้เท่านี้ เจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ